เอาตลาดตลาดที่มันบูมอยู่ช่วงหนึ่งตลาดใหญ่ๆอ่ะ
อืม
อ่ะท่านผู้ชมช่วยบอกเขาไปสักนิดหนึ่ง
เนี่ยคุณผู้ชมบอกเป็นทุกที่เลยตอนนี้ที่อนุสาวรีย์ชัยก็เงียบมาก ตลาดหน้าเซียรังสิตไม่มีคนเลย
อืมคงเงียบยาวไปถึงไตรมาสสี่อ๋
ไตรมาสสี่ได้เงินดิจิตอลหมื่นหนึ่ง
อ
ก็จะได้คึกคักกันขึ้นมา
แสดงความเห็นนี่ไม่ธรรมดานะแฟนรายการพี่เนี่ย ฮะเอาอย่าลืมไปกด subscribe อย่าลืม นี่ตั้งแต่จัดรายการมาพี่จำได้ว่าตั้งแต่พฤษภาปีที่แล้ว สั่งตะไคร้มาเกือบปีแล้ว ยังไม่เคยเอามาเลย
เอามาให้สับพร้อมเขียงและมีดนะคะ
ไหน เงียบไหมตลาดนัดต่างๆอ่ะท่านผู้ชมอยากจะถามเป็นข้อมูล ต่างจังหวัดก็เงียบคนขายไม่คนขายก็ไม่ได้คนเดินแต่ไม่ซื้อ
อ๋อ ตลาดจอร์จแฟร์แดนเนรมิตก็เงียบใช่ไหมคะ
อืมเนี่ย คือ มันจะเป็นรูปธรรมทางเศรษฐกิจเลยนะว่าวิกฤตหรือไม่วิกฤต
ค่ะ
อุ้ย เอา ใช่ไหม
<chuckles>
เออไหน
ตลาดบางมดก็เงียบ
ค่าที่ขึ้นนี่บางคนก็บอกเป็นเพราะค่าที่ อ่า นี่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  ที่ไหนก็เงียบตลาดนัด คือเงียบเนี่ยมันผิดกับคำว่าตลาดนัดแล้วน้องไบรท์ ตลาดนัดแปลว่าต้องไม่เงียบนะ
อืม ใช่ เขา นัดนานๆมาทีตามรอบของเขา
เออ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 
ค่ะ
เงียบเป็นทุกที่ อ่าขอบพระคุณทุกท่านมาก ที่กรุณาแจ้งเข้ามา อ่ะเราต้องรอไตรมาสสี่แล้วเหรอตลาดนัดถึงกลับมามีชีวิตชีวา นี่อย่าสับสนนะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ท่านนายกอะ
ค่ะ
คือ นักข่าวก็คงยังไม่ได้คำตอบจากคุณจุลพันธ์ไง ที่แถลงวันก่อน
อ่า เรื่องแหล่งที่มาของ
อ่าอย่างอื่นเนี่ยรู้แล้วไทม์ไลน์ว่าเดี๋ยว ยี่สิบเจ็ด มีนาคือวันนี้ใช่ไหมน้องไบรท์
ค่ะ วันนี้ วันนี้จะประชุมบอร์ดดิจิทัลชุดใหญ่
วันนี้ประชุมบอร์ดชุดใหญ่
ค่ะ
แล้วก็จะประมวลอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
และจะประชุมอีกทีหนึ่งสิบ เมษา
ซึ่งจะสรุปแหล่งที่มาของงบประมาณรวมถึงเงื่อนไขทั้งหมด
คำตอบทั้งหมดมันจะอยู่ที่สิบ เมษา
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ว่า จะใช้วิธีไหนแหล่งเงินจากไหนเห็นไหมแหล่งที่มาก็ประมาณเงื่อนไขทั้งหมดและเสนอครม.ปลายเมษาไตรมาสสามเปิดให้ลงทะเบียนไตรมาสสี่ ถึงมือประชาชนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนักข่าวก็ยังไปถามไงคืออยากรู้ก่อน ท่านนายกคงอยากให้ฟังการแถลงของ บี โอ ไอ กับหม่อมหลวงชัย
ที่ปรึกษาท่านนายก
ที่ปรึกษานายกที่เดินทางไปกับนายกทุกครั้งเลยนะ
หม่อมหลวงชโยธิตกรีดากรค่ะ
จำได้ใช่ไหม
จำได้
อ่า
ค่ะ
ปรากฏว่านักข่าวตามท่านมาถามนักข่าวพยายามจะบอกนายกก็บอกอ่ะทำไมไม่ไปฟังเขาแถลง
อ่า แล้วอย่ามาบอกนะว่ารัฐบาลไม่มีผลงานนั่นน่ะ เขาแถลงอยู่ทำไมคุณไม่ไปฟัง
เพราะถูกกระแนะกระแหนมาตลอดเสมอมาใช่ไหม
ค่ะ
ว่าเนี่ยมัวแต่ไปต่างประเทศ อ่าอ่าอยู่ในประเทศไทยกี่เดือนเท่านั้นเอง อ่าไม่ใช่อะไรนะ เป็นนายกมาหกเดือนไปต่างประเทศมากี่ประเทศ ท่านนายกก็มอบหมายและตกลงเป็นการแถลง โดยหม่อมหลวงชโยธิตใช่ไหม
ใช่ค่ะ หม่อมหลวงชโยธิกฤดากรท่านเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีในฐานะที่ท่านเป็นประธานหอการค้าไทย
แล้วก็เป็นเลขา บี โอ ไอ ด้วยอีกท่านหนึ่ง
อีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งคุณนฤทธิ์เทิดสถิรศักดิ์เลขา บี โอ ไอ
นั่น
ค่ะ
ปรากฏว่าท่านผู้ชม นักข่าวก็ตามท่านนายกออกมา
ค่ะ
นายกก็บอกไม่ได้ฟังเหรอ แล้วเดี๋ยวจะหาไม่มีผลงานนะ อ่านักข่าวบอกเอาเขามีอีกทีมหนึ่ง ทำเนียบเนี่ย ฟังเสียงรู้สึกจะเป็นลุงฟ้านะ
บอกว่ามีอีกทีมหนึ่งเขาเป็นทีมเศรษฐกิจ
เขาจะลึกซึ้งกว่านะ
อ่า ค่ะ
อาแต่มีอยู่คนหนึ่งดันถามท่านนายกเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทแหล่งที่มาของเงิน นั่นอะดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะ
อ้าวแล้วคุณไม่ไปฟังเหรอ
อ่าฟังนี่คนอีกทีมหนึ่งค่ะ ค่ะนี่ทีมทำนายกค่ะ
แล้วห้ามถามนะว่าว่ามีผลงานอ่ะ ถ้าไม่ฟังห้ามถามแล้วนะ ก็ลงรายละเอียดเลยนะ เออ เดี๋ยวคอยแถลงไง ต้องตอบไปแล้ว คุณก็พูดมันสับสนตลอดเวลาเดี๋ยวคอยแถลงก่อนได้ไหม วันที่สิบ ก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละที่เราแถลงไปอ่ะนะครับยังไม่มีการสับสนเลยเพราะว่าผมบอกขั้นตอนชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่แป๊บเดียวนะ กลับไปก็ชวนนักข่าวกินข้าวปกติ
ใช่เพราะพอท่านเดินเข้าไปในซุ้มแล้วท่านไปเปิดตู้ไอติมอะค่ะ ไอติมถังอะไอติมหมดท่านก็ยิ้มนะคะ
อืม เออเออ
อ่า
นี่ ประมาณว่าถามให้สับสนหรือไปพูดให้สับสน เขาแถลงชัดเจนแล้วเรื่องไทม์ไลน์ แต่ที่มันยังไม่ชัดมันก็คือแหล่งเงินไง
ค่ะ
ซึ่งคุณจุลพันธ์ก็ไม่ยืนยันว่ายังจะกู้ไหมหรือจะใช้เงินงบประมาณหรือจะเป็นสูตรผสมผสานอ้าวหลุดปากพูดไปแล้วเดี๋ยวโดนด่าหาว่าทำให้สับสน ใช่ไหม อ่าเมื่อวานนี้ คุณสิริกัญญา ในเพจเรื่องเล่าก็เกินไปไปโพสต์หาว่าพี่ตามหา ไปต่างประเทศ
ค่ะ
ใช่ไหม
มีหน้าค่ะ
ไปออสเตรเลียใช่ไหม ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณสิริกัญญาจะต้องมีความคิดความเห็นแล้ว หลังจากที่นักข่าวคุณจุลพันธ์แถลงนักข่าวต้องวิ่งไปหาคุณไหมแล้ว
ค่ะ
ไปออสเตรเลียใช่หรือเปล่า
ใช่
ฮะ อืม ออสเตรเลีย เดี๋ยวกลับมารอดูวันนี้ประชุมบอร์ดชุดใหญ่
ค่ะ
ร้อยหน่วยงานใช่ไหม
ที่ถามความเห็นไป
อืม
ก็มีทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ภาคประชาชนนะคะ
อืม
แล้วก็จะรอให้ส่งคำตอบมา ตอนนี้มีทยอยมาบ้างแล้ว แต่ว่าส่งคำตอบได้วันสุดท้าย ยี่สิบเก้า มีนาคม
อ่า
แต่วันนี้เนี่ยรายงานปวชแบบที่เป็นทางการนะคะ จะเข้าที่ประชุมบอร์ดดิจิทัลชุดใหญ่
อ่าใครเจอคุณจุลพันธ์ฝากถามหน่อยนักข่าวถ้ามีโอกาสได้ติดตาม รายการเล็กๆรายการนี้ถามสักนิดนึง จำได้ว่าไม่ต้องลงทะเบียนประชาชนไม่ใช่เหรอ
เออแต่ว่าเมื่อวานนี้ที่คุณจุลพันธ์วันที่แถลงอะค่ะ คุณจุลพันธ์พูดว่าลงทะเบียนร้านค้าและประชาชน และลงทะเบียนประชาชน ท่านพูดเอง ก็เลยไม่แน่ใจว่าท่านปรับเปลี่ยนรูปแบบหรือเปล่านะคะ
เออ คือผมจำได้ว่าไม่ต้องนะ
เดิมอ่ะไม่ต้องลง เดิมไม่ต้องลงใครได้สิทธิ์ก็คือจะอัตโนมัติเลย
แต่มันอาจจะมีกรณีที่คนที่ไม่มีไอ้มือถืออ่ะ
แอป อ๋อใช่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 
จะต้องไปแสดงตัวนั้นอ่ะ
ซึ่งต้องมีบัตรคู่กับ คิว อาร์ code หรืออะไรสักอย่าง อันนั้นช่วงแรกเลยที่ออกมา
ใช่ แต่ไม่ไม่น่าลงทะเบียนนะ หรือเปลี่ยนสูตรไปแล้วไม่ ที่ผมจะพูดอ่ะคุณจุลพันธ์ เมื่อวานนี้โฆษกพรรคของคุณจะออกมาแถลงมิจฉาชีพมาเริ่มแล้ว
อืม
อย่างที่บอกมิจฉาชีพเนี่ยติดตามข่าวยิ่งกว่าเราอีก
คุณดนุพรบุญกันเมื่อวานโฆษกพรรคเพื่อไทยต้องแถลงเลย
แถลงเลยนะ
ตอนนี้มีคนไม่หวังดีส่งข้อมูลเท็จไปยังประชาชนให้กรอกข้อมูลรับเงินค่ะ
นี่ไง
ให้กรอกข้อมูลรับเงิน
เขายังไม่เปิด
ซึ่งยืนยันว่าไม่เป็นความจริงรัฐบาลยังไม่มีการเปิดลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลแต่อย่างใดนะคะ
ใครที่ได้ขอให้รู้เลยว่ามิจฉาชีพ
อย่าไปหลงเชื่อกรอกข้อมูล
แต่แน่นอนใครที่ได้ว่ากรุณาลงทะเบียนกรอกข้อมูลเพื่อจะรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทใครไม่อยากได้
ใช่
แต่ขอให้รู้นี่โฆษกพรรคแถลงเลย
อย่าไปหลงเชื่อไปกรอกหรือไปโหลดแอปใดๆในโทรศัพท์นะคะ ถ้ากระทรวงการคลังหรือรัฐบาลมีข่าวสารเมื่อไหร่จะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง
อืม
ตอนนี้มันเริ่มส่ง เอส เอ็ม เอส มาหาประชาชนค่ะ มันจะถูกดูดเงินในบัญชีให้ประชาชนติดตามข่าวอย่างใกล้ชิด
นี่ไง
ค่ะ
เริ่มแล้ว
อันตรายมาก คุณบรูคบอก คุณบรูคดนุพรบอก
ใช่ไหม
มันเริ่มมีมาแล้ว
เออแล้วกลุ่มเป้าหมายเนี่ยกรณีกรณีอื่นๆมันอาจจะไม่กว้างเท่านี้นะ
ค่ะ
เพราะนี่ต้องห้าสิบล้านคนนะ
ใช่ใช่ที่มีสิทธิ์ได้
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะโฆษกพรรคเพื่อไทยเตือนแล้วนะ